น้ำระบือคือนักรบผู้กล้าอยุธยาเมืองประวัติศาสตร์ไทย สร้างตำนานแห่งความยิ่งใหญ่ สุดยอดบอลไทย อยุธยา FC
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการอยุธยา FanZone ครับโซนของคนรักกีฬาและอยุธยา FC ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับแน่นอนครับผมยังอยู่ที่เดิมครับสนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับมาดูการซ้อม ของทีมนักเหล่านักรบกรุงศรีอยุธยา FC ครับในการเตรียมตัวยกพลบุกไปเยือนกบินซิตี้ฮะที่สนามกบินบุรีนะครับจังหวัดปราจีนบุรีในวันเสาร์นี้นะครับหมายเรียกว่ากำลังขมักเขม้นกับการซ้อมกันน่าดูนะฮะแล้วก็ตอนนี้ครับ อยากจะบอกว่าสนามกีฬากลางอยุธยานี่ลู่วิ่งตีเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสวยงามมากทีเดียวใครอยากมาลองพิสูจน์อยากให้มาเยี่ยมมาเยือนมาชมกันนะฮะสนามใหม่สวยจริงๆนะครับตอนนี้ก็เรียกว่ารองรับการแข่งขันระดับชาติได้เรียกว่าสมบูรณ์แบบนะครับสนามมีมาตรฐานมากๆเนี่ยฮะแล้วก็ย้อนถอยหลังกลับไปครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับอยุธยา FC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมนักรบขุนด่านนครนายก FC ครับเรียกว่าโอ้โหเฉือนเอาชนะกันไปแบบใจหายใจคว่ำครับ1-0ครับจากการทำประตูของอันเดรฟอร์ลินดูโรซินีครับการแข่งขันจะสนุกตื่นเต้นเร้าใจแค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามกันในช่วง Highlight of the Day นะครับแต่ว่าช่วงนี้ครับ Star of the Week ครับพาท่านไปรู้จักกับปาการหลัง จอมเก๋าของอยุธยา FC ครับเรียกว่ามีส่วนช่วยมากเหลือเกินนะฮะที่ทำให้อยุธยา FC เสียประตูน้อยเหลือเกินนะครับในตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเขาผู้นี้คือสุจินต์เพ็งสิริครับนักเตะที่เรียกว่าประสบการณ์สูงมากๆนะครับเคยผ่านการเล่นในระดับ Provincial League กับสุพรรณบุรีมาแล้วด้วยนี่ฮะหลายท่านเรียกร้องมาเหลือเกินครับบอกว่าอยากรู้จักนักเตะคนนี้จริงๆเพราะว่าโชว์ฟอร์มในสนามได้โดดเด่นเหลือเกินวันนี้พาท่านไปรู้จักกับเขาคนนี้ครับสุจินต์เพ็งสิริในช่วงนี้เลยครับ Star of the Week
อยากเป็นนักฟุตบอล วัยหนุ่มมันเร่าร้อน
สวัสดีครับ ผมสุจินต์เพ็งศิริครับ กองหลังครับ หมายเลข36ครับอยุธยา FC ครับ
อยากเล่นบอลไทยลีก ค่อยค่อยเก่งทีละนิดอยากติดทีมชาติไทยหวังไม่ไกลเกินไปจะฝึกฝนจะฝ่าฟัน
เล่นฟุตบอลไทยลีก ลีกที่หนึ่งของไทย ยอดฝีมือมีมากมาย
เริ่มเล่นฟุตบอลมาตั้งแต่อายุ7 ขวบครับ โรงเรียนวัดโพนฤมิตร แล้วก็เรื่อยๆมายัน มัธยมครับตอนต้นโรงเรียนสวนอุทาวิทยาครับเป็นตัวแทนของโรงเรียนไปแข่ง กีฬาระดับจังหวัดครับ แล้วก็ได้แชมป์ กีฬาจังหวัด พอจบจากม.ต้นก็มา เรียนที่โรงเรียนม.ปลาย โรงเรียนบรรหารวิทยา1ครับ แล้วเป็นตัวแทนโรงเรียน ไปแข่งกีฬากรมพละ กองทัพอากาศ เราได้รองแชมป์และเป็นตัวแทนของจังหวัด สุพรรณบุรีเยาวชนแห่งชาติ ที่กำแพงเพชร และก็ได้แชมป์เยาวชนแห่งชาติที่กำแพงเพชรครับ
และสู้ฉีกแรงไหล เกิดเป็นคนฝันให้ไกลขอเพียงหวังเพียรตั้งใจไปสู่ฝันนิรันดร
อยากไปฟุตบอลโลก
สำหรับฟุตบอลอาชีพผมเริ่มเล่นให้กับทีมสุพรรณบุรี ตั้งสมัยเป็นโปรลีกครับ แล้วก็ เล่นมาให้สุพรรณเรื่อยมาแล้วก็ไป นครปฐมครับ พอนครปฐมเสร็จผมก็ไปนครสวรรค์ พอเล่นนครสวรรค์เสร็จผม กลับมาเล่นสุพรรณอีกครั้งครับ แล้วก่อนที่จะมาเล่นอ่างทอง ครับ แล้วก็ไป สมุทรสาครครับ แล้วก็มาที่อยุธยานี่ครับที่สุดท้ายครับ
ซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี อยากไปฟุตบอลโลกโบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรลงอกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระ
สาเหตุที่เข้ามาอยู่อยุธยา FC เพราะเพื่อนชวนมาครับมานิดน้อยเวท ลองให้มาคัดดูครับ แล้วก็ทางผู้ใหญ่ก็ เห็นชอบครับว่าผม ฝีเท้าดีอะไรเงี้ยครับ เลยเข้ามาอยู่ครับ สาเหตุที่ผมเลือกมาเล่นอยุธยา FC อยู่ใกล้บ้านเดินทางสะดวก และผู้ใหญ่เอาใจใส่ดูแล และกองเชียร์หนาแน่น ผมจึงเลือกมาเล่นให้อยุธยา FC ครับ สำหรับแฟนคลับอยุธยา FC ครับผมขอฝากไว้ขอให้มาเชียร์กันเยอะๆในบ้านทุกนัดครับ และผมก็จะพาทีมอยุธยา FC ขึ้น ดิวิชั่น 1ให้ได้ครับ ขอฝากด้วยครับ
เป็นนักฟุตบอล วัยหนุ่มมันเร่าร้อน ไม่อยากเป็นนักร้องลูกทุ่งพระเนจรอยากเป็นนักฟุตบอล
อยากเล่นบอลไทยลีก ค่อยค่อยเก่งทีละนิดอยากติดทีมชาติไทย
ครับและนั่นก็คือช่วง Star of the Week ครับกับสุจินต์เพ็งสิริครับนักเตะที่เรียกว่ามากประสบการณ์เหลือเกินครับเคยเล่นในระดับ Thailand Provincial League กับสุพรรณบุรี FC นะฮะเล่นกับนครปฐม FC อ่างทอง FC ล่าสุดครับสโมสรล่าสุดก่อนที่จะมาอยู่อยุธยาก็สมุทรสาคร FC ครับเรียกว่าเป็นนักเตะที่มากประสบการณ์จริงๆครับเขาบอกว่ามานี่เพราะว่าพี่กั๊กมานิน้อยเวทเป็นคนชวนมานะฮะซึ่งเรียกว่าพี่กั๊กก็การันตีฝีเท้าได้ในระดับหนึ่งนะครับในฐานะที่เคยร่วมงานกันมาตั้งแต่สมัยอยู่สุพรรณบุรีนะครับนักเตะคนนี้ก็หวังว่าหลายท่านคงจะทำความรู้จักไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ ในช่วง Highlight of the Day นี้ครับพาท่านไปชมบรรยากาศการแข่งขันครับในการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนักรบขุนด่านนครนายก FC ครับบรรยากาศเรียกว่าสนุกสนานครับมีกองเชียร์เข้ามาให้กำลังใจกันจนเกือบเต็มความจุของสนามเช่นเคยครับอยุธยา FC ครับ เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์1-0ครับจากการทำประตูของอันเดรฟอร์รินดูโรซินีครับหลังจากนั้นก็เรียกว่าบุกกันแบบมโหฬารเลยครับแต่ว่าผู้รักษาประตูของนครนายกนี่ต้องบอกว่ามหาเทพครับบินปัดได้เกือบทุกลูกเลยครับบรรยากาศวันนั้นสนุกตื่นเต้นเร้าใจสักแค่ไหนครับใครที่ไม่ได้มาดูที่สนามเราพามาให้ชมกันในช่วงนี้ครับ Highlight of the Day
ยอมระบือเราคือผู้กล้า อยุธยา เปิดฟ้าเกรียงไกร ไม่กลัวไม่เคยยอมให้ใคร สู้เข้าไป นำชัยชนะ เราคือผู้กล้าอยุธยาบุกบุก ทีมเรารุกบุกไปไม่หวั่นใครมาทายท้าอยุธยารวมกัน ดังตะวันสาดแสงนำชัยบุกเข้าไป คว้าชัยให้บรรเจิดโชคชูเชิดบุกให้สนั่น ใครจะมา หยุดยาไม่เคยหวั่นผู้กองกัน หยุดยา FC เราคือผู้กล้าอยุธยาบุกบุก ทีมเรารุกบุกไปไม่หวั่นใครมาทายท้าอยุธยารวมกัน ดังตะวันสาดแสงนำชัยบุกเข้าไป คว้าชัยให้บรรเจิดโชคชูเชิดบุกให้สนั่น ใครจะมา หยุดยาไม่เคยหวั่น ผู้กองกัน หยุดยา FC ใครจะมา หยุดยาไม่เคยหวั่น ผู้กองกัน หยุดยา FC
ครับและนั่นก็คือทั้งหมดของอยุธยา FanZone ในสัปดาห์นี้ครับหวังว่าหลายท่านที่เป็นคอฟุตบอลเนี่ยคงจะได้รับความสุขความสนุกสนานจากรายการของเราไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับวันเสาร์นี้ครับอยุธยา FC ครับมีโปรแกรมออกไปเยือนกบินซิตี้ครับที่สนามกบินบุรีนะฮะไทยที่เคยไปมาแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าสนามนี้มีรถไฟวิ่งผ่านด้วยนะ <laughs> ก็สัปดาห์นี้ครับต้องบอกว่าอยุธยา FC ค่อนข้างพร้อมครับเพราะว่ากบินซิตี้เนี่ยล่าสุดครับพ่ายให้กับอ่างทอง FC ไปถึง4-1ครับสัปดาห์นี้ก็ถ้าไม่ประมาทสักอย่างครับคาดว่าน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากครับสำหรับกบินซิตี้นะฮะก็ยังไงก็ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับเหล่านักรบกรุงศรีของเรานะครับใครที่อยากไปชมการแข่งขันเนี่ยรถออกที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับส่วนรถออกกี่โมงนะครับค่ารถเท่าไหร่นะครับก็เข้าไปติดตามรายละเอียดกันได้ครับที่ www.ayuthayafc.com นะครับส่วนสัปดาห์หน้าอยากให้ผมสัมภาษณ์ใครพูดคุยกับใครก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นได้ในเว็บบอร์ดของ ayuthayafc.com ได้เช่นกันนะครับติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับรวมถึงอยากประชาสัมพันธ์ข่าวสารผ่านทางหน้าจอ ATV ครับคลิกเข้าไปที่ www.newsatv.net ครับหรือว่าเข้าไปที่ facebook.com ครับ search คำว่าสถานีข่าว ATV ครับ add มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook ก็ได้นะครับติดตามข่าวคราวใน Facebook ก็ได้เช่นกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการอยุธยา FanZone มาตั้งแต่ต้นรายการเลยครับสัปดาห์หน้าเราจะไปพูดคุยกับใครครับไฮไลท์คู่อยุธยากับกบินจะสนุกสนานสักแค่ไหนเดี๋ยวติดตามชมในสัปดาห์หน้าครับสำหรับสัปดาห์นี้คงต้องลาไปแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับทางATV เคเบิลทีวีของคนอยุธยาครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
อยากเป็นนักฟุตบอล วัยหนุ่มมันเร่าร้อน ไม่อยากเป็นนักร้องลูกทุ่งพระเนจรอยากเป็นนักฟุตบอล
อยากเล่นบอลไทยลีก ค่อยค่อยเก่งทีละนิด อยากติดทีมชาติไทยหวังไม่ไกลเกินไปจะฝึกฝนจะฝ่าฟัน
เล่นฟุตบอลไทยลีกลีกที่หนึ่งของไทย ยอดฝีมือมีมากมายเข้าแข่งขันเข้าชิงชัยไปสู่ฝันนิรันดร อยากไปฟุตบอลโลกโบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี
เจ้าหนุ่มน้อยเฝ้าคอยอยู่ เลือดนักสู้ฉีกแรงไหล เกิดเป็นคนฝันให้ไกลขอเพียงหวังเพียรตั้งใจไปสู่ฝันในรันดร
อยากไปฟุตบอลโลกโบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี อยากไปฟุตบอลโลกโบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี